สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้ข่อยในเด้อฝากกดไลค์หน่อย ผู้ใดคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ เอามาเข้าเรื่องกัน น้องอันนี้น้องเป็น <coughs> สาวทางภาคเหนือโทษจ้ะ <laughs> อากาศมันเย็นมันก็จะมีเสลดเพิ่นเป็นสาวทางภาคเหนือ เพิ่นก็เข้าเว็บเดทนี่ล่ะได้มีผู้ชายอยู่สองคนน่ะที่เพิ่นที่คุยอยู่ ผู้หนึ่งอ่ะ ฝรั่งคนแรกนี่ มีลูกติด เป็นคนเดนมาร์กมีลูกติดสองคน เพิ่นเฮ็ดงานนั่นเป็นเจ้าของธุรกิจว่าซั่นแต่น้องบ่ได้บอกข่อยว่าธุรกิจอิหยังว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ธุรกิจแบบว่าก็บ่ได้ใหญ่คักแต่ว่าก็โอเคน่ะ ว่าก็พอแบบมีฐานะระดับหนึ่งมีลูกติดสองคน กับเมียนี่เลิกกันไปแล้ว แต่ว่าทุกๆปิดเทอมนี่ เมียจะเอาลูกมาถิ่มไว้เลย เพราะว่าด้วยที่ว่าเขาอยู่ต่างเมืองไกลเมียก็อยู่เดนมาร์กนำกันนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่เมืองไกลกันปิดเทอมเทื่อเขาสิมาทิ้งไว้ก็พอเลย เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้สิบ่มีวันหยุด หมายถึงว่า ถ้าสิไปมาเที่ยวมาหาน้องนี่คือสิบ่มีเด้ถ้าอย่างมากก็คือต้องเอาลูกมานำจั่งซี้แหมแต่ว่าเขานี่ ไปไสนี่เขาวันหยุดเขาก็สิพาลูกเขาเที่ยว เขามีลูกสาวผู้หนึ่งกับลูกชายผู้หนึ่งน้อยอยู่ยังบ่ใหญ่แหมคนข่อยถามเขาอยู่ คนใหญ่นี่9 ปี คนน้อยนี่6 ปี ไปไสคือเขาก็ต้องกระเตงลูกไปนำแต่ว่าถ้าซึ่งสิมาหาน้องนี่บ่สะดวกผู้ชายว่า ถ้าเธอเป็นไปได้อะถ้าเธอมาหาฉันได้นี่ ทุกอย่างฉันจะจัดการให้เบิดเอกสารหยังทุกอย่างน่ะ ฉันจะเป็นคนออกให้เธอแต่ว่าเธอต้องมาหาฉันเพราะว่าฉันบ่สะดวกที่ไปหาเธอเพราะมันมีเด็กน้อย กับคนที่สองเป็นพนักงานธรรมดาเลยพนักงานออฟฟิศธรรมดาบ่เคยแต่งงาน เอ้า ผู้ชายคนแรกเดี๋ยวก็บอกว่าผู้ชายคนแรกนี่อายุ46แล้ว แต่ผู้ชายคนที่สองนี่เพิ่นอายุ38คนนี้นี่ เป็นโสดซิงๆบ่เคยแต่งงานบ่มีลูกติด แต่ว่าคนนี้เป็นพนักงานกินเงินเดือนธรรมดาแล้วเพิ่นก็อาศัยแบบว่าเพิ่นอยู่กับแม่ แต่ว่าผู้ชายคนนี้บอกว่า ถ้าตอนนี้คือว่าที่อยู่กับแม่เพราะว่า เพิ่นบ่ได้มีไผแหมเพิ่นบ่ได้มีไผเพิ่นบ่ได้มีครอบครัวเพิ่นอยู่กับแม่ก็สะดวก เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ให้ค่าใช้จ่ายแม่นำซึ่งมันจะสะดวกดีกว่าอยู่อพาร์ตเมนต์เพราะว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เพิ่นบอกกับน้องนะว่าจั่งเสื้อผ้าจั่งซี้ก็บ่ต้องมาสนใจว่าแม่เฮ็ดให้แหมแม่เพิ่นก็เกษียณแล้วเนาะแม่เพิ่นก็อยู่บ้านพ่อบ่มีเพิ่นเป็นลูกผู้เดียวแหมก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นว่าก็สะดวกกลับมาสิแม่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ให้กิน ถ้าเพิ่นมีครอบครัวนี่ เพิ่นก็คุยกับแม่เพิ่นว่า <coughs> โทษจ้ะถ้าเพิ่นแต่งงานมีครอบครัวไป เพิ่นก็แยกออกจากแม่ได้แม่ก็โอเคบ่ได้มีปัญหา หลังจากคุยกันอยู่โดนเป็นปี ผู้นี้ก็ผู้ที่มักนี่ผู้ลูกติดนี่ก็บ่ได้ว่ามีแผนสิมามีแต่ว่าสิเฮาไปหาเขาสิจ่ายให้ซุอย่างบัดนี้คนที่สองนี่ผู้บ่าวโสดเขาเลยมาเป็นเดนมาร์กคือกันเลยเด้ทั้งสองซึ่งสองนั่นเลยเด้เพิ่นมักทั้งแถบสแกนดิเนเวียบัดเพิ่นก็เลือกนี่เพิ่นเป็นเดนมาร์กนำกัน ผู้ชายก็เลยมาพอมาหาเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ไปรับเนาะไปรับอยู่สนามบินเพิ่นก็พาไปเที่ยวเลาะกรุงเทพแล้วเพิ่นก็สิพากันไปทางเหนือแหมผู้บ่าวทางนี้มักภูเขามักปีนเขามักหยังเพิ่นก็สิพากันไปเพราะเพิ่นไปว่าการว่าใช้ชีวิตอยู่นำกันเนี่ยผู้ชายดูมีความสุขเด้เพิ่นก็บ่รู้ว่าผู้ชายเบิ่งออกบ่ว่าเพิ่นบ่ค่อยสุขก็ได้ว่าคันว่าบ่สุขก็บ่เท่าใดเพราะว่านางนี่ก็แบบว่าสุข80แหมอีก20คืออยากได้กับผู้บ่าวที่ว่าพ่อฮ้าง <laughs> อยากได้กับผู้บ่าวลูกติดบ่ได้อยากได้กับอ้ายนี่คันเป็นเปลี่ยนเป็นอ้ายนี่แทนเนี่ยเป็นอ้ายมีลูกติดนางสิมีความสุขแบบว่า100%แหมกับพอดีกับอ้ายนี่บ่ได้มักมักอยู่แต่มันบ่ได้มักหลายเจ้าเข้าใจบ่ว่าเฮาฮักมักสองคนแต่ว่ามักบ่ซ้ำกันน่ะบักผู้ว่าเฮามักบ่หลายมักบ่ร้อยมันบ่มีเวลามาหาเฮามันมาหาเฮาได้เพราะว่ามันบ่มีลูกแล้วก็ว่าแล้วก็ติดว่าเขาก็บ่ได้รวยเด้บัดนี้ก็ว่าไปเดทหันเดทนี่ผู้ก็พาไปเนาะเขาก็ดีอยู่เติมน้ำมันเติมหยังเขาก็เติมให้แหมเขาก็จ่ายทุกอย่างล่ะบัดนี้พอเขากลับไป ไปส่งเขาสนามบินก็ไปส่งเรียบร้อยโบกมือกันบ๊ายบายสุวรรณภูมิพอเจ้าของกลับขึ้นมาขึ้นรถเลยว่าเอาเขาลืมเอกสารดิมันเป็นเงินแหมเขาเอาเงินใส่ไว้ให้หั่นแหม25,000ใส่ไว้ในซองโดยที่เขาบ่บวกเลยเด้บัดนี้พอเขานั่งเครื่องพอเจ้าของก็เลยส่งข้อความไปอยู่เนี่ยเขาก็มีเน็ตอยู่เนาะเพราะเขาก็ซื้อเน็ตไทยเขาก็เลยบอกว่าฉันให้แบบค่าใช้จ่ายเธอล่ะฉันย้านแบบถ้าฉันให้เธอกับเมื่อฉันย้านเธอบ่เอาจังซี่นะนางก็ขอบคุณพอกลับไปประเทศเนาะผู้นี้ก็คุยปกติสม่ำเสมอแต่เจ้าของน่ะก็ใจมุ่งแต่ซุมมีลูกเจ้าของนั่นน่ะฝักใฝ่แต่เขาอยู่นั่นล่ะเขาก็คุยตามมันนี่อยู่บัดนี้มีเทื่อนึงว่าซั่นหลังจากที่เดนมาร์กผู้โสดนี่กลับไปแล้วก็คุยกันต่อประมาณอีก3เดือนล่ะเจ้าของก็เลยทำท่าว่าเจ้าของแบบต่อไปนี้ฉันจะบ่มีเวลาคุยแบบใส่ประโยคเดียวกันเลยเด้กับสองคนว่าฉันจะบ่ค่อยมีเวลามาคุยกับพวกเธอหรอกเด้อเพราะว่าฉันแบบว่าบ้านฉันต้องการใช้เงินฉันต้องเฮ็ดโอเฮ็ดจังซี่ไอ้ที่มีลูกนี่ที่มีเงินนี่ก็บอกว่าโอเคฉันเข้าใจฉันเข้าใจนะอย่างสิล่ะว่าเราจะคุยกันต่อเมื่อว่าคุณมีเวลาว่างแต่ว่าไอ้คนที่ว่าบ่ค่อยมีนี่เป็นผู้บ่าวนี่บอกว่าฉันอยากจะช่วยเธอซึ่งน้องที่จริงน้องบ่อยากได้เงินเด้น้องบ่อยากได้เลยเพราะว่าน้องนี่ มีเงินเดือนที่ว่าที่ดีมีเงินเดือนมีโบนัสมีหยังมันก็เลยว่าแต่ว่าน้องก็อยากลองเบิ่งเนาะเลยว่าฉันอยากซอยคุณเท่าที่ฉันซอยได้เด้อ ฉันบ่รู้ดอกว่าคุณเดือดร้อนเท่าใดเพิ่นก็เลยขอ บัญชีขอหยังน้อง เพิ่นก็ส่งมาให้น้องเลยส่งมาให้น้องเกือบ50,000น้องก็อุ๊ยแต่ว่าน้องก็เลยบอกอยู่ว่า น้องก็ขอบคุณน้องเลยว่าน้องสิคืนเขาน้องเลยว่าอีก <coughs> จักประมาณเดี๋ยวฉันได้เงินนี่มันสิมาคืนน้องก็ทิ้งช่วงห่างไปได้ประมาณว่าเดือนหนึ่งน้องก็เลยทำท่าว่าเออ ปัญหาฉันนั่นนี่แล้วคนเอาเงินมาคืนนั่นแล้วน้องสิส่งคืนให้ผู้ชายน้องสิส่งอีหลีเด้น้องถามว่าเอาเลขบัญชีเอาหยังมาฉันสิส่งคืนเธอ เพราะว่าน้องก็ว่าน้องรู้สึกผิดอะนะก็น้องอยากลองใจซื่อว่าผู้ใดสิเบิ่งเฮาได้จังซี่นะ ฝรั่งบ่เอาเว้ย ฝรั่งใจกันฝรั่งบ่เอาน้องก็บอกอีกครั้งว่า ฉันขอร้องแบบว่าฉันอยากเอาคืนเงินเธอฝรั่งเลยบอกว่าบ่เป็นหยังเธอเก็บไว้เลยฉันบ่เอาฉันอยากให้เธอ บัดนี้ ความบรรลัยมันมาเกิดตรงที่ว่า อีกน้องไปงานไปสังสรรค์กับหมู่งานเลี้ยงบริษัทวันเกิดเจ้านายเพิ่นก็ไปกินเพิ่นก็ไปเมาไปหยังนำกันบัดนี้ส่งข้อความแหม เพิ่นคุยกับผู้บ่าวสองคนเพิ่นน่ะส่งผิดบัดนี้ สิส่งให้ อ้ายมีลูกติดดันไปส่งให้อ้ายโสดไปต่อว่าเขาแบบว่าพิมพ์ยาวเหยียดได้ว่าเธอนี่ เป็นหยังแบบบ่เป็นพิมพ์ดอกขอยเว้าผิดอัดเป็นวิดีโอ โวยวายเขาว่าเป็นหยังเขาคือบ่มาหาฉันเอ้ยเป็นหยังเธอคือบ่มาหาฉัน เธอจะให้แต่ฉันไปหาแบบคือระบายเบิดความในใจแต่อีกคนนึงว่าซั่นว่า คนมันเมาเนาะแต่อีกคนนึงอ่ะ เขาบ่ได้มีซ้ำเธอเขาด้วยซ้ำเธอแต่ว่าเขาพยายามมาหาฉันฉันเดือดร้อนเขาก็ซอยทั้งๆที่ว่าฉันก็บ่ได้เดือดร้อนฉันแกล้งลองใจ แล้วฉันเอาเงินคืนเขาเขาก็ยังบ่เอา เธอเป็นหยังจังสิแบบมัก อันนี้เจ้าเข้าใจบ่แล้วก็โวยวายเขาจังซั่นจังซี่คนเมาแหมอื้อ บาดนี้ ปึ๊บ ส่งไปให้เขาปึ๊บเจ้าของก็เมาก็หลับก็นอน ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าปกติน่ะอ้ายเพราะว่าตอนเที่ยงตอนหยัง อ้ายนี่นอน เจ้าของแต่เปิดข้อความมาเจ้าของตื่นขึ้นประมาณเที่ยงล่ะข้อความอ้ายเดนมาร์กโสดอ้ายเดนมาร์กต้องส่งมาซุมื้อเด้ต้องส่งมาแบบว่า สวัสดีตอนเช้านั่นนี่ต้องส่งมาซุมื้อบ่ส่งเว้ยบ่ส่งก็คือมันเห็นอันนี้อยู่เนาะก็บ่ได้นั่นนะเจ้าของก็เลย เข้าไปเบิ่งว่าเอ้ยก็ไปอาบน้ำหยังมาสิไปเฮ็ดงานเจ้าของก็เลยไปเปิดข้อความก็เช็คนั่นเช็คนี่เฮ้ยแต่ว่าจำได้ว่าเจ้าของอัดคลิปอีหยังส่งมาเฮ้ยได้เฮ็ดอีหยังบ่วะ ไล่เบิ่งโทรศัพท์ ไปเห็นของอ้ายที่ว่ามีลูกติดว่างเปล่าเว้ยบ่ได้ส่งหยังเว้ย เลยไปเบิ่งอ้ายเดนมาร์กอีกพุ่นแหมว่าน้องว่าโอ้ยว่าซั่นตาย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 ว่าซั่น ส่งผิด ไปเบิ่งแบบ เขาอ่าน เขาบ่ตอบ เขาบ่บล็อกบ่หยังทั้งสิ้นเขาบ่ตอบแต่ว่าเขาอ่านเขาเปิดเบิ่งแล้ว น้องเลยว่า น้องก็เลยนี่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้น้องเบิ่งในคลิปเจ้าของ แม่เจ้าของบอกว่าฮักเขาจั่งซั้น ไอ้คนที่มานี่ฉันบ่ได้ฮัก ฉันฮักเธอ ฉันยังถ่าเธอ โอเค แล้วก็เว้าพร้อมได้ว่า เนี่ย ฉันก็สิลองเบิ่งว่า เธอว่าเธอสิฉันเฮ็ดวี ฉันก็เสียใจ ฉันสิไปหาเธอ ไปดูว่ามันสินี่บ่ ว่ามันจะเป็นชีวิตจะเป็นจั่งใด แต่คนที่ฉันฮักหลายๆนี่ เธอจะเห็นความดีฉันบ่ ฉันจะไปหาเธอ ให้เธอเตรียมนั่นเตรียมนี่เลย ฉันจะไปพ้อเธออยู่เดนมาร์ก จั่งซั้นจั่งซี้แหม ป๊าด น้องว่า ป๊าด ข้อยเฮ็ดอิหยังลงไปว่าซั่น บัดนี้พอเจ้าของเฮ็ดจั่งซี้ เจ้าของมาเสียใจเด้ ก็เลยมาเว้าให้ฟังนี่ มาระบายให้ฟัง ก็คือตอนนี้เขาก็อ่านในเจ้าของส่งข้อความไปอยู่ว่าขอโทษจั่งซั้นซี้ ว่าฉันเมาจั่งซั้น เขาอ่าน แต่ว่าเขาบ่บอก เขาบ่โทรบ่หยังจั่งซี้ โทรเขาก็บ่รับ เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด หมู่เจ้าคอมเมนต์มาให้ข้อย เอา ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ข้อยแหน่จ้า ก็ดีอยู่แบบยามข้อยเบิ่งอะ สรุปยอดประจำสัปดาห์นี่ อย่างอาทิตย์เมื่อกี้ก็มี 60 แชร์ ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณหลายๆจ้ะ เอานะคะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า ฝากช่องยายแอร์ in Belgium ค่ะ